ให้อาหารงัวพี่น้อง แต่ว่าเป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ อันอาหาร ที เอ็ม อาร์ ก็คืออาหารผสมพี่น้อง อาหารผสมแล้วก็ หมักไว้ ผสมครั้งหนึ่งหลายๆสอบ แล้วเราก็มาหมักใส่สอบไว้ หมักใส่ถังไว้เพื่อว่ามันจั่งบ่ได้อัน สมดู ส่วนผสมมันก็สิมีเฟืองพี่น้อง เป็นเฟือง มีเฟืองมีกากน้ำตาล แล้วก็สิมี อันกากเค้กพี่น้องกากปาล์มกากเค้ก ก็สิมี หญ้าเนเปีย ถ้ามีหญ้าเนเปียก็เอาเนี่ยหญ้าเนเปียใส่ ก็ ฟาง ฟางเป็นส่วนหลายพี่น้อง แต่ว่ามันต้องเป็นมีเครื่องผสมเด้เครื่องสับ เครื่องอันผสมอัน อาหารนี่มันสิมีใบสับได้โตพี่น้องเอาฟางโยนลงเป็นก้อนเลย มันก็สิสับนี่พี่น้องสับเป็นชิ้นชิ้นสั้นๆแล้วเราก็เอาพวกมันหมักยีสต์ผสม แล้วก็กากสด ทั้งผมนี่ใส่หลายอย่างอยู่เด้วัตถุดิบมัน มีทั้งอัน มีทั้งกากสดมีทั้งอันมันหมักยีสต์ มันหมักยีสต์ก็เป็นกากสดเป็นเปลือกล่างล่ะพี่น้องเป็นเปลือกล่าง เปลือกล่างน้ำแล้วก็ เป็นกากสดเป็นแป้ง เป็นขาวๆนะพี่น้องแป้งขาวๆที่เขาเอิ้นกากสด แล้วก็สิมี ขี้เค้ก ก็คือกากปาล์ม ก็ผสมใส่ ถังหนึ่งนี่ผมสิอั่น ผสมอีกถังหนึ่งสิผสมอยู่อั่น สามก้อน สามก้อนฟางพี่น้องฟางฟางสามก้อนฟาง แล้วก็สิใส่อั่น มันหมักยีสต์นี่ฟางก้อนหนึ่งนี่สูตรมันน่ะก็คือใส่มันหมักยีสต์นั่นก็ ใส่มันหมักยีสต์เข้าไปอั่น สองคุแล้วก็กากสดแล้วก็สองคุ แล้วก็กากเค้กคุหนึ่ง พี่น้องผสมใส่กัน แล้วถ้ามีอั่น หญ้าเนเปียก็เอาหญ้าเนเปียใส่เข่งหนึ่งสับแล้วเรียบร้อยเข่งหนึ่ง ถ้ามีใบกระถินก็เอาใส่จัก คุหน่อยหนึ่งนี่แหละพี่น้องคุหนึ่งนี่ก็ได้ผู้ดำสับแล้วเรียบร้อย ถ้ามีต้นกล้วยก็สับต้นกล้วยใส่ สับแล้วได้ก็ได้เข่งหนึ่งพี่น้องเข่งหนึ่งพอดี ก็ผสมใส่กันมันก็สิข้นนัวใส่กันพี่น้อง ก็เราก็สิใส่น้ำ ใส่น้ำหดประมาณสองคุ สุดท้ายก็เอากากน้ำตาลผสมน้ำจักกิโลหนึ่ง ก็หด ถังหนึ่งนั่นผสมเทียละสามก้อนฟาง ก็มันสิกินถังเดียวพี่น้องมันกินถังหนึ่งมื้อละถัง ป่านนี้ที่มันเหลือเฮาผสมครั้งหนึ่งเฮาก็ผสมอันเทียละหลายๆถัง เฮาผสมแล้วเฮาก็เอาใส่ถังอันนี้ไว้พี่น้องนี่คือผมหมักใส่ถังไว้ มีถังจังซี่ หมักใส่ถังไว้เพราะว่าเฮาจังบ่ได้ผสมดู มันก็สิเป็นอาหารหมักเทมอาหมักได้บาดนี้พี่น้องเห็นบ่เฟื่องมุนมันกินดีพี่น้อง ก็เป็นอาหารต้นทุนต่ำสำหรับงัวแม่พันธุ์ ก็งัวขุนก็กินได้แต่ว่าถ้าเป็นงัวขุนก็แนะนำให้เอา หัวอาหารโรยอีกทีนึงพี่น้องหัวอาหารโรย ถ้าเป็นแม่พันธุ์เฮาก็เอาหลังจากเฮาหยิบใส่แล้วนี่ เฮาก็เอา เอาห้ำ พี่น้อง ห้ำโรยหน้ามันจักหน่อยห้ำโรยหน้าพอให้เพิ่น ล่อให้เพิ่นกิน จักหน่อยให้เพิ่นแซ่บจักหน่อย โรยปรุงรสให้เพิ่น ให้เพิ่นมักห้ำอยู่แล้วงัวนะ ก็กินดีอยู่พี่น้องกินดีอยู่ ก็งัวก็สีสันก็สดใสอยู่เด้ แต่ว่ามันเป็นอาหารงัวแม่พันธุ์พี่น้อง คันแม่พันธุ์นี่บ่ใส่หัวอาหารนี่ก็สมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงดีสุขภาพดีอยู่ บ่ต้องไปใส่อัน ใส่อันหัวอาหารยากถ้าเป็นงัวขุนบัดนี้ ถ้าเป็นงัวขุนก็ เอาอาหารโรยพี่น้องโรยหน้า เฮาเอาลงแล้วเรียบร้อยเฮาก็เอาอาหารโรยหน้า ให้เพิ่นกินทั้งผมให้กินมื้อละสามถัง เช้าถัง อ่าเที่ยงถังแลงถัง ต่อต่อมื้อ แล้วให้เพิ่นกินหญ้าสดอีกนำกินฟางนำพี่น้องปกตินั่นล่ะแต่ว่าให้เป็นอาหารเสริมเพราะว่าอาหารพวกนี้มันก็ซ้ำฟางล่ะพี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮามาบดมาผสมใส่กับอาหารอย่างอื่นมันก็อาจจะเป็น หัวอาหารได้แต่ว่ามันหัวอาหารแบบขุนให้อ้วน แบบ เนื้อหยดๆบ่แม่น กินแบบแม่พันธุ์เหมาะเหมาะสำหรับผู้ที่ เลี้ยงงัว ยืนคอก แล้วก็เหมาะกับผู้ที่ขาดอาหาร บ่มีมันบ่มีหญ้าสดเฮาก็ใช้อาหารตัวนี้ทดแทนหญ้าสดได้ เฮาให้หญ้าสดบ่หลาย แต่ว่าเฮาก็ใช้พวกนี้ แทนพี่น้องก็อ้วนอยู่ อ้วนอ้วนแบบแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดสิขุนก็ขุนได้พี่น้อง แนะนำให้เอาอาหารมาโรยอาหารมาโรย ฟาร์มใหญ่ๆเขาเจ้าก็ใส่พี่น้อง เขาเจ้าก็ใส่คือกันเขาเจ้าก็จะประหยัดอาหารเพราะว่างัวเนี่ยมันกินหลาย เฮาสิใส่แต่หัวอาหารอย่างเดียวเนี่ยมันบ่อิ่มเด้ เทให้เป็นสอบตัวนึงมันก็บ่อิ่ม ก็คือตัวนี้เฮาเฮ็ดให้มันอิ่มพี่น้องให้มันอยู่ท้องมัน แต่ว่าอาหารเป็นหัวอาหารเฮาก็เสริมเพราะให้เป็นพวก โปรตีนบำรุงร่างกายให้เพิ่นอ้วนไวเอาหัวอาหารนะ สำหรับเป็นแม่พันธุ์ธรรมดาก็บ่บ่บ่ต้องใส่ก็ได้หัวอาหารหรือว่ามีเงินก็ซื้อมาใส่ก็ได้แต่ว่าอย่าใส่หลายมันเปลือง ก็ใส่ห้ำใส่ผมใส่ห้ำเอาบ่หลาย งัวสิบกว่าตัวนี่ก็ใส่ห้ำคู่เดียวคู่ดำ ห้อยห้อยห้อยหนาเพราะฉะนั้นมันก็กินให้บ่นี่มันก็เบิดละข้าวเดียวเอาให้ข้าวเดียวมันก็เบิด ควายนี่กินดีพี่น้องสำหรับควายเด้ ทั้งผมมีทั้งงัวทั้งควายแต่ว่าควายผมก็อันเฮ็ดให้กินคือกัน ควายก็กินน้ำงัวนี่แหละ ควายนี่กินดี ถังหนึ่งสิอยู่สิสิอยู่ได้ชั่วโมงสองชั่วโมง งัว มันก็กินเบิดมื้อเนาะงัวมันบ่แม่นว่าสิกินนั่น อิ่มแล้วเซาบ่แม่นเด้งัวมันก็กินเบิดมื้อไปเป็นนั่นล่ะแต่ว่าถังหนึ่งกินแล้วมันก็นอน มันนอนตื่นมามันกินอีกถังหนึ่ง ยามมื้อแลงก็ เฮาปล่อยไปหาเลี้ยงเรียบร้อยนี่ยามมื้อแลงมันเอาเข้าคอกเฮาก็ให้อีกถังหนึ่ง บัดนี้มันกินถังหนึ่งยามมื้อแลง มันเบิดแล้วเฮาจังให้เฟืองให้มื้อใดให้มื้อใดมันอิ่มหญ้ามาจากข้างนอกบ่ต้องให้เฟืองยากเอานี่ให้โลดถังหนึ่ง แล้วบัดยามมื้อเช้าตื่นเช้ามาให้เพิ่นกินเฟืองซะก่อนอันนี้ผมให้เฟืองไปก้อนหนึ่งเด้ อัดเฟืองไปก้อนหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดอาหาร ก็เลยเฟืองนี่นี่พี่น้องเฟืองก้อนหนึ่งเหลือซ้ำนี่แหละ นี่พี่น้องผู้ใด เลี้ยงงัวเจอปัญหา อันงัวอาหารหน้าแล้งนี่งัวอึดหญ้าก็เฮ็ดคือลุงวิมลนี่แนะนำนี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันสิไปแพงอยู่เครื่อง เครื่องผสมอาหารเทียมมาผมไปซื้อมา มันราคามือสองเขาเจ้าอัน สองหมื่นกว่าพุ่นเด้พี่น้องสองหมื่นเจ็ดก็มาแต่งอีกก็สิเบิดเกือบสามหมื่นพุ่นละ ใหม่ๆก็มีอยู่ของหยังผมเบิ่งมันสองหมื่นเก้านึงแต่ว่ามันเป็นโจกน้อย โจกน้อยก็ได้พี่น้องปั้นหลายเทื่อเอาเขาก็ปั้นหลายเทื่อก็ปั้นใส่สอบไว้ อันนี้ผมก็ได้ปั้นหลายเทื่อคือกันของผม มันชิว มันตันครึ่งนะชิว ห้าตันห้า อันตันหนึ่งนั่นมันนั่น มันบ่แพงดอกสองหมื่นเก้าใหม่ๆ แต่ว่าบ่มีเครื่องมาเด้มีแต่โครงมัน ของผมไปซื้อสองหมื่นเจ็ดพุ่นเด้ของมือสองแต่ว่ามันเป็นตันห้า มันบ่แม่นตันเดียว ก็เอามาผสมให้กินแล้วก็คุ้มอยู่พี่น้องผมว่าคุ้มอยู่เด้ อาหารที่เยี่ยมอ่าของผม จะน้อยหญ้านี่เปียวผมจะเอาหญ้านี่เปียใส่ได้หลายแล้วก็สิลดมันลดอันนั้นลงลดเฟืองลงแห้งสิอ้วนแห้งพี่น้องเอาละพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็ได้พี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่